ไม่มาหรอก ไกลๆนี้กูรู้ออก เฮ้ย
อะไรมา
บอกแล้วมันมามันมา
คิง ไหนมึงบอกไม่มาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ใจฝามันเอาให้กูอ่ะ
เอ้ย โอ้ย
อุ้ยห้าตัว
หาตู้ไอ้เหี้ยสิบสองที เออมา
โอ้
อะไร
ย
เฮ้
อะไรต่อ
สวย
โอ้
สวย
ลั่นทุ่งหลานนาอินเดียเนปาล
ย โอ้ย
พันแถวหนึ่ง
โอ้ ย
อุ้ยเฮียไหลเนี่ยเฮ้ย
โว้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรแตกพันหนึ่ง
ย้ายเกมเลย แต่โคตรเยอะเลยไอ้พันเดียวเลยคือกูงงชิบหายเลย
<laughs> เฮ้ยแล้วเหมือนแตกเป็นหมื่น
รับคนเข้าแกงอยู่เป็นรับดิครับเดี๋ยววันนี้เอาคนออก
อุ้ยลักกี้เนเกะ สี่ร้อยเลยเหรอพี่
เออ
โอ้ย
เหลือสาม
เปิดเพลงด้วย
เดทอารีนาโฮลดิ้ง เหลือสามอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนว่ะไอ้เหี้ย
คิวสองเอ้ยเคคุณดิด
ไอ้เหี้ยหมดว่ะคือ
หมดอะไรยังไม่หมดเลย สวยผมไม่มีตัวคูณ
โอ้โหยโอ้
ตัวคูณมา สวย
สวยรออย่างนี้อยู่
ย โอ้ย
พี่เคยอยู่กับพี่ได้ป่ะวันนี้พี่ขอ
วันนี้วันที่สองพี่เดี๋ยวแม่นา
เออก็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 แค่หยุดวันเดียวแล้วอยู่กับพี่ได้ไหมพี่ขออ่ะ พี่ขอนะนะนะ
ถ้าถ้ามันกลับเร็วเดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบมาเลยถ้ากลับเร็ว
เดี๋ยวพี่พาเล่นเกม ไม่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 นะนะพี่ขอนะ
<laughs> พี่รีบเป็นไรเนี่ยผมแต่งตัวพร้อมไปเรียนแล้วเนี่ยนักศึกษาแล้วเนี่ย
นะพี่ขอได้ไหม เออไม่ไม่ไม่ก็อยู่กับพี่ก่อนวันเดียวขอวันเดียวพี่ขอวันเดียวได้ไหมพี่ขอวันเดียว
ก็บอก
พรุ่งนี้หยุดแล้วพรุ่งนี้หยุดแล้วพรุ่งนี้หยุดแล้ว
นะนะนะเดี๋ยวอยู่กับพี่ เดี๋ยวพาเล่นเกมเดี๋ยวพาเฮ้ยพัดพัดหนึ่งล้านจัดพัดหนึ่งไอ้สัตว์
เออ
สวย
สวย
ไหลต่อ
แตกนอกอุ่นใจ
สวย แตกในอุ่นจัง
อุ้ยนิดเดียว แต่พี่ขอได้ไหมเขือ อ่าพี่ขอพี่ขอวันเดียว
เดี๋ยวถ้าเลิกเรียนเร็วเดี๋ยวผมรีบกลับเดี๋ยวถ้าเลิกเรียนเร็วเดี๋ยวรีบกลับ
เอาง่ายๆพี่พี่แค่แค่เงินมาเขือก็พร้อมไม่ไปแค่นั้นแหละ
ไม่เอาพี่
พ่อมึงเอาไปไอ้สัตว์เงินมาไหนก็ไปโดนแม่ด่าเลยเมื่อวานเข้าสาย
มึงก็มึงก็บอกไม่ให้แม่มึงโทรมาหากูดิเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เอาเอา
นิ่งว่ะ
ไหลต่อ เอ สาม
เพลงอะไรวะถึงจะเล่นแล้วมันแบบชนะ เพลงนี้ดีกว่า
โนโตเลียสนั่นแหละ
<laughs> เสียงไข่ไว้เฮียอ้วนชิบหาย
เฮ้ย
ไม่ถึงในดิส
อ๋อ แม่งเวียคนตัวผอมแห้งแรงน้อยมีตัวเองหรือเปล่าที่อ้วนนะ
เมื่อกี้เสียงใครพูดวะ อ๋อเพลงในเพลงลืมไปโทษที
ขอโทษพี่
เนี่ยเสียงใครวะ
เรื่องผม จ้างบึงพร้อมเดินทาง ไม่ใช่เด็กน้อยเดินกัน
กูว่าตั้งแต่เปิดเพลงแม่งไม่แตกเลยเหี้ย
ไอกะเนี่ยไอกะไอกะเนี่ย
ไหนไหน
ไอกะเนี่ย
เนี่ย
นี่นี่อะไรอ่ะ
เออ เออ รับรองเพลงเนี่ยมา
เย็ ด แล้วแล้วเปิดเพลงเจ้าชายสล็อตด้วยเหี้ย
เออเนี่ยมาแล้วเนี่ย
นี่แตกเลย
เออเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยเปิดปุ๊บแตกเลยอ่ะ
เอแถวหนึ่ง
อุ้ย
แมวแถวสองแมวแถวสอง
เคแถวสามเคแถวสามมายังไงก็แตกต่อเคแถวสามมา โอ้โห
โหลเพื่อน อยู่หอ ไม่มึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนจะจะจะออกละ
เออเนี่ยกูรอไอ้ทานไอ้ทานน่ากำลังลงมาแล้ว
อยู่ตรงไหนล่ะ
กูอยู่หอเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหเปิดเพลงฮิโรชิทีเดียวแม่งลั่นจัดเลยอ่ะดูดิเหี้ยลั่นจัดเลยอ่ะ
โอเค
เนี่ยมาถึงเวลาไอกะมาพังงานแล้วด้วย
อุ้ย
อู้
โอ้โหเพลงไอกะ
สิบแถวหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ยเก็ตเก็ต
ซูชิแถวหนึ่งซูชิแถวหนึ่ง
แกเตอร์ตั้งสี่ตัวพี่อันนี้มีแค่สอง
ซูชิแถวหนึ่ง เอ้ย
สวย นั่งมึงก็อุ้ยกำไรสามหมื่นชิวๆนิ่มๆเลยเว้ยพี่กู
เฮ้ย
แถวสอง
เพลงอะไรดีวะเพลง
สายฟ้าเพลงสายฟ้า
ไหนอะ
สายฟ้า is go up น่ะไอหัวฟ้าน่ะน่ะน่ะ
ไหน เย็ด กูเปิดเพลงเจ้าชายสล็อตแล้วด้วย แต่กูบอกเลยมีเสียถ้ากูเปิดเพลงน้องกูอะ
ใบพัดสองใบพัดสองใบพัดสอง
พัดสองพัดสอง อืม
เต็มเลยเมื่อกี้ชูชี้หนึ่งชูชี้หนึ่ง
ตัวที่แถวหนึ่ง สวย
เออ
คิวแถวสาม
ลั่นกูบอกแล้วเปิดเพลงน้องกูอะ
เป็นสายน้ำคิวดิสเกมมาเลย ดิเกม
ซึมลายสายนาง
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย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 
ตัวเดียวตัวเดียว
สายฟ้า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้เอ้ยยังได้ลุ้นต่อ
ยเหี้ย ไม่มาหรอก ไกลๆนี้กูรู้ออก เฮ้ย
อะไรมา
บอกแล้วมันมามันมา
คิง ไหนบอกไม่มาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สายฟ้ามันเอาให้กูอ่ะ
เอ้ย โอ้ย
อุ้ยห้าตัว
หาตู้ไอ้เหี้ยสิบสองที
ลางดีนะนี่ลางดีลางดีตารางดีจัดคูณมา
แล้วน่ะคูณแล้วน่ะ
เออเนี่ย
คูณสิบสี่แล้วน่ะ
เออเนี่ยแหละมันจะเริ่มมาแล้วมันจะเริ่มมาแล้วหลังจากแปดนี่ไงบอกละ
ไม่ไม่ พี่ว่าพี่ได้แค่สี่ตัวนี่ไง พัดตัวแพงด้วย
อุ้ยเก้าพัน
โอ้ถ้าได้อีกตัว scatter เข้านะ
เอ้ยสวย
เจ็ดแถวสองก็ไม่ได้ Kill this game โอ้ไอ้เหี้ยคุณจังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อุ้ยอู้
อุ้ยตัวเดียว
โอ้
ยี่สิบสี่แล้วคุณยี่สิบสี่แล้วขอหน่อยอะไรก็ได้ เออมา
โอ้
อะไร
ย
โอเค
อะไรต่อ
สวย
โอ้
สวย
ลั่นทุ่งหลานนาอินเดียเนปาล
ย โอ้ย
พัดแถวหนึ่ง
โอ้ ย
โอ้โหนิดเดียว
โอ้ย เฮ้ย
เป็นเกมกันไอ้เหี้ย
ฟ้าสกิลไล่ทางซ้ายน้ำแล้วมันก็รู้กูคิวดีเกมมันแล้วก็ดานกูเป็นคนดี